ไปดูทางพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้สลับกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นในส่วนของ ฤดูกาลของเขาก็คือหน้าฝนของเขาแต่ว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวอย่างเช่นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยปรากฏว่ามีฝนตกถล่มติดต่อกัน2วันและชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าโอ้หนักในรอบปีเลยทำให้ตอนนี้เกิดน้ำทะลักเข้ามาแล้วก็ท่วมในพื้นที่7อำเภอนะคะที่สงขลาค่ะหลังจากที่ฝนตกลงมาต่อเนื่องหยุดมา2วันทำให้หลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อยู่ในแนวเขาถูกน้ำป่าไหลหลากก็ท่วมแบบฉับพลันแล้วก็หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเขาว่าอย่างนั้นโดยในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่สงขลาน้ำป่าซึ่งไหลมาที่เทือกเขาแก้วไหลเข้าท่วมถนนในหมู่บ้านซึ่งเป็นเส้นทางออก3หมู่บ้านก็คือหมู่ที่1หมู่ที่7แล้วก็หมู่ที่2รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานโดยน้ำนี่มาเร็วแล้วก็แรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะหลายครั้งเลยก็เลยทำให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าในพื้นที่บ้านแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะลดลงแต่อย่างใด
เป็นหน้าฝนของเขา ค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลาทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลารายงานบอกว่าตอนนี้ท่วมไป7อำเภอแล้วก็คืออำเภอเมืองหาดใหญ่รัตภูมิควนเนียงนาหม่อมจะนะแล้วก็อำเภอบางกล่ำและมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเพราะว่าฝนยังตกหนักสะสมกันต่อเนื่องไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยค่ะ